อันนี้สวย แล้วก็ ตัวที่เป็นต้นเหตุอีกคนหนึ่งมันไม่มี character ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไอ้ผู้หญิงที่เป็นคนเลี้ยงคนเจ้าของไอ้
เป็นเด็กผู้หญิง
ไม่มี ตัวไหน
ตัวกลางนะ
ก็คือเป็น
อ๋อตัวกลางเนี่ย
ตัวอุ้มมัน
แต่ในนี้มันมีป่ะ
ก็ตอนแรกไม่ได้เอ่ยถึงไม่
ไม่ได้ ไม่ได้เอ่ยถึงในนี้ใช่ไหม
ได้เอ่ยถึงเด็กผู้หญิงแต่เป็นแบบให้สื่อว่าเป็นเด็กผู้หญิง
อ๋อ เพราะฉะนั้นมันน่าจะถ้าไม่เป็น character ก็อาจจะต้องอยู่ในเรื่องนี้แหละ
เนี่ยคือสิ่งที่เราตัดสินใจไม่ได้ตกลงให้มีไม่มีแต่นี่สื่อมาโผล่
อันนี้มันเป็นตัวใหญ่เลยนะใช่ไหม มันเป็น
เจ้าของ
เป็นเจ้าของทั้งหมด ตอนแรกคุณนึกว่าไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวไอ้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไอ้ character ไอ้ตัวนั้นมันโดดไปนิดหรือเปล่าไอ้กล่องของขวัญนะ
ไม่ได้
มันมีกล่องด้วยใช่ไหม character มันต้องมีกล่องแล้วก็มี
มีกล่องก็คือเป็นกล่องอยู่ข้างหลังก็คือเหมือนแบบเปิดออกมาแล้วแบบยังไม่รู้อะไรอยู่ข้างใน
ทีนี้ตรงข้อมูลตรงเนี้ย มีลุ้น character design มันต้องมีมากกว่านี้ไหม แต่
ตรงไหนครับ
ที่มีความสูง มีวัสดุที่ผลิต
ถ้าเกิดใช้ฟอนต์ที่เล็กกว่านี้มันจะมองเห็นไหมครับ
อ๋อไม่ใช่หมายความว่าข้อมูลที่ควรจะต้องมี
รายละเอียด
รายละเอียดมันก็เพิ่มขึ้นตรง
เอาก็อย่างที่บอกเมื่อกี้
ลักษณะเด่น
ครับมันเป็น
ไอ้ลักษณะเด่นเราอาจจะขยายในแง่ของสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมกับเป็นนามธรรมอ่ะ คือแยกสิ่งที่มันเป็นทาง รูปธรรมเช่น อายุ เพศอะไรต่างๆพวกนั้นนะเป็นประเด็นหนึ่งไอ้สิ่งที่เป็นนามธรรมก็คือว่า ใจร้ายนิสัยดีนิสัยไม่ดียังไงชอบอะไรชอบอะไรอย่างเงี้ย
มีอาวุธประจำกาย
สิ่งที่เป็นทางจิตวิทยาอะไรเงี้ย อาจจะแยกประเด็นออกมาก็ได้ ให้มันเขียนเป็นเรื่องของ เชิงจิตวิทยาว่าไอ้ตัวนี้เป็นยังไงมันจะได้ขยายหรือจะเขียนไว้ในข้อเดียวกันแต่ว่ามีข้อย่อยก็ได้
แซงเป็นคนไทยก็มีใช่ไหมล่ะ นี่เหมือนกันนะคุณต้องคิดไปถึงขนาดนั้นไม่งั้นก็เป็นคนแค่วาดรูปอะไรออกมาก็จบ แล้วเรื่องปกเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเหมือนกันแต่ที่เป็นภาพรวมของเรื่องนะครับ อันนี้ที่โปสเตอร์เนี่ยผมว่าน้อยมากเลยนี่เป็นสองตัวคือสองตัวนั้นจริงๆเนี่ยคุณอาจารย์ถามว่าคุณทำงานเป็น layer อยู่แล้วใช่ไหม โอ้โหเอามาพาได้ครบเลยใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็มีทำมาดูหน่อยคือหันหน้าหันหลังตรงขอบหน่อยตรง title แค่นั้นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะคิดตัวละครขึ้นมาขายเนี่ย ผมจะเป็นผู้ซื้อเนี่ย ผมอยากจะรู้จักว่าไอ้ตัวนี้ไอ้พิงกี้แบร์เนี่ยมันเป็นพระเอกตรงไหนถูกไหม มัน <coughs> น่ารักแล้วมันมีอารมณ์มันร้ายยังไง แล้วผมก็บอกแล้วว่า เรื่องอารมณ์เนี่ยคุณจะต้องแสดงออกให้ได้ ถูกไหม เรื่องวัสดุอย่างที่อาจารย์เขาแนะนำ วัสดุ มันเป็นสงครามระหว่างผ้ากับอะไร กับอะไร ตุ๊กตาที่เป็นเรซินหรือเป็นอะไรที่เป็นพลาสติกพูดง่ายคนละเรื่องกันในเรื่องของวัสดุ แล้วสิ่งที่คุณจะต้อง search ออกมาให้ได้คือว่าเฮ้ย ผ้าคืออะไร เห็นไหมครับแล้วก็ตัวพลาสติกคืออะไร ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณต้องมองขนาดนั้นนะ ถูกไหมครับไม่ใช่คุณเอาแมกกาดุมมาแปะแล้วบอกว่าคุณคือพลาสติกแล้ว ไม่ใช่งั้นนะครับ เพราะนั้นงานก็เลยวนอยู่ในอ่างเหมือนกันแล้วครั้งที่สามถ้าไม่ออกยิ่งกว่านี้อีกนะ ใช่ไหมครับแล้วเอามา ดูครั้งนี้เนี่ยคือได้ปริมาณเท่านั้นเอง แล้วถามว่ามีความต่างขนาดไหน นะครับและควรที่การที่นำเสนอต้องนำเสนอว่าคุณไปพัฒนาอะไรบ้างอย่างเช่น font design ใช่ไหมที่บอกว่าให้ไปดีไซน์เป็นรูปแบบเดียวกัน นั่นคืองานที่คนทำขึ้นมา ไม่งั้นอาจารย์เขาไม่เห็นภาระเพราะว่าสไตล์ฟอนต์ของตัวหนังสือของคุณเนี่ย มันเป็นเหมือนอะไร มันเป็นเหมือนคำพูดคำว่าเผาป้องอะไรต่างๆพวกนั้นนั่นเอง มันเป็น word เขาเรียกเป็น word ที่ดีไซน์มานั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ character design ที่คุณทำครั้งนี้เนี่ยคืออะไรบ้างหนึ่งก็คือในส่วนของ ฟอนต์ที่เป็น head เป็น font style นั่นคืองานคุณ ถูกไหม ที่จริงแล้วเขาดีไซน์ font style ออกมา แต่ไม่ดึงออกมาพูด ส่วนตัวนะ นะครับคุณดีไซน์กี่ตัวอะไรมาบ้างแล้วจัดวางยังไง ใช่ไหมครับ ให้ได้รองรับกับในส่วนของ Pinky Bear เนี่ย ที่เป็นชื่อเป็น main หลักเนี่ย ไม่งั้นก็เป็นเหมือน ของเจ้าอื่นที่เอาตัวหนังสือแบบตัวเล่นๆอ่ะ ตัวไอ้ตูมตามอะไรพวกนี้มาจริงป่ะ เอามาเล่นต่างๆพวกนี้ มันก็จะเป็นตัวตลกไป ในส่วนของทักษะคุณจะต้องนำเสนออะไรที่มากกว่านี้ เพราะอาจารย์มองอีกฐาน เชิญอาจารย์
ที่เรื่องของ อะไรก็คือเรื่องของ ที่เราไปเอาเป็นเอาคำว่า Peking Bear เนี่ย ไปปูเป็นลายอ่ะ คุณเอามาเล่นเยอะไป ตั้งแต่หน้านู้นใช่ไหมพื้นสีต่างๆแล้วก็มาอยู่บนลาย แถบนี้แล้วก็ไปเป็นพื้นขาวอย่างเงี้ยนะ มันทำให้เป็นชุดเดียวกันก็จริงแต่ มันพลาวไปหน่อยมันก็เลยทำให้ดู
น้ำหนักอ่ะ
อันนี้อย่างเงี้ยมันเต็มไปหมดเลย ทั้งปกหน้าปกหลังรองปก นะ อันนี้อาจจะลดลงนิดนึง ส่วน เรื่องหนังสือนี่มีอยู่อันหนึ่งที่เรา ผิดก็คือว่าหนังสือเนี่ยหน้าหนึ่งมันต้องอยู่ด้าน ขวามือ
บอกเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเริ่มหน้าหนึ่งซ้าย ไม่มีหนังสือเนี่ยไปเปิดดูทุกเล่มในโลกนี้หน้าหนึ่งอยู่ตรงนี้เลขคี่อยู่นี้เลขคู่อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยผิดทีนี้พอเป็นนี้ปุ๊บเราต้องไปอาจจะต้องยุบหน้าเพราะอันนี้มันลงถ้าจำนวนยกเนี่ยมันต้องลงของคุณเท่าไหร่นะ32หน้าเนี่ย มันจะเกินถ้าคุณไปเพิ่มอีกหน้านึงอาจจะต้องลด ถ้ามันเกิน32แล้วก็เรื่องของ character ก็ มี ไอ้ตัวเนี้ยผู้หญิงที่อยู่บน background ที่เป็นไฟ ตรงนั้น มันไม่ค่อยชัด
สื่อชัด
มันทำ แล้วก็มีอันนี้ ที่ layer ที่มันเป็น แสงออกมาเนี่ยมันไปผ่าน หน้าแล้วมันจะดูเป็นลาย น่าจะทำให้มัน จะต้องมีอะไรไปปิดตรงกลางที่เป็นจุดที่มาของแสงด้วย
ชมพูถ้าเกิดมังกี้ก็คือผ้าพันคอสีฟ้าใช้กระบองถ้าเกิด power panda ก็คือจะเป็นมีกำลังที่รุนแรง ถ้าเกิดซุนจินี่จะเป็น spy ที่คอยสืบสวน แล้วก็ไม้เอกนี่เป็น ตัว ที่สร้างความตลกในเรื่อง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นส่วนของ เล่นพลาสติกก็คือเป็น